ศิษย์หลานข้าระวังอย่าหลงผิดตอนที่สิบสี่ เดิมทีที่เห็นแต่ความมืดมิดนั้นก็ค่อยๆปรากฏแสงสว่างขึ้นทีละน้อยและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆประสาทสัมผัสของนางราวกับถูกขยายใหญ่ขึ้นอย่างไร้จุดสิ้นสุดความทรงจำมากมายวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วแสงสว่างเหล่านั้นรวมตัวกันกลายเป็นแม่น้ำทะเลสาบทะเลรวมไปถึงสิ่งมีชีวิตในสามโลกยิ่งขยายยิ่งกว้างขึ้นกว้างเสียจนคนที่อยู่ในนั้นดูเล็กเป็นพิเศษเช่นเดียวกับมนุษย์ที่อยู่บนโลกมีเพียงแสงสว่างที่มีสีสันหลักตานั้นที่เหมือนเดิมตั้งแต่ต้นจนจบ อวินเจียวเกิดความรู้สึกเกรงขามขึ้นภายในใจอย่างไร้สาเหตุคนทั้งคนราวกับตกลงไปอยู่ในเขตแดนที่ลึกล้ำบางอย่างคำถามที่ไม่เข้าใจมาหลายวันก็กระจ่างขึ้นมาทันทีราวกับถูกเปิดออกด้วยอะไรบางอย่างอยากจะพินิจให้ลึกเข้าไปแต่เยี่ยวนั้นก็ได้ชักมือกลับเสียแล้ว นาทีถัดมา นางก็หลุดพ้นจากเขตแดนอันล้ำลึกนั้นลืมตาขึ้นมาพลันลูบอกเบาๆตรงนั้นยังคงหลงเหลืออารมณ์ที่ตะลึงอย่างเป็นที่สุดอยู่ ข้อสงสัยของเจ้า ตอนนี้เข้าใจแล้วหรือยัง เยี่ยวถามด้วยเสียงทุ้มต่ำ อวินเจียวอึ้งไปสักพักก่อนจะพยักหน้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณท่านอาจารย์ปู่เขาสาธิตด้วยตัวเองแล้วจะไม่เข้าใจได้อย่างไร อืมเยี่ยวพยักหน้าด้วยความพอใจเป็นศิษย์หลานที่มีปัญญาอันชาญฉลาดเจ้ามีพรสวรรค์ที่ไม่เลวต่อไปนี้เจ้าต้องตั้งใจฝึกฝนอย่าทำให้พรสวรรค์ของเจ้าเสียเปล่า โอเครับทราบท่านอาจารย์ปู่อวินเจียวพยักหน้าแล้วจึงเอ่ยขอบคุณนางเป็นคนมีมารยาทต่ออาจารย์เสมอ เห็นเขาไม่รีบกลับเจดีย์นางจึงถือโอกาสถามคำถามเกี่ยวกับด้านอื่นอีกฝ่ายก็ตอบทุกคำถามที่นางถามราวกับไม่มีเรื่องใดที่เขาไม่รู้อวินเจียวเจออาจารย์กวดวิชาที่มีความชำนาญพิเศษเฉพาะด้านขนาดนี้ทำให้นางหมดข้อข้องใจและลบความรู้สึกที่ว่าสำนักชิงหยางเท่ากับสำนักหมอผี ขอบคุณอาจารย์ปู่ที่ไขข้อข้องใจข้าไม่มีคำถามแล้วอวินเจียวรู้สึกโล่งใจยิ่งกว่าทำข้อสอบสิบชุดเสร็จเสียอีก นางไม่มีอะไรจะถามต่อก่อนที่จะพูดอย่างอ้อมค้อมแสดงให้เขารู้ว่ากลับไปได้แล้ว อืมเยี่ยวพยักหน้าอย่างจริงจังแต่ร่างนั้นกลับนั่งนิ่งไม่ขยับอวินเจียวนึกว่าเขาฟังไม่เข้าใจก่อนจะเปลี่ยนวิธีการพูดจะเที่ยงแล้วข้าไม่รบกวนท่านอาจารย์ปู่ดีกว่า อืม ตอบกลับด้วยความจริงจังแต่ยังคงนั่งนิ่ง อาจารย์ปู่ข้าไม่มีคำถามแล้ว อืมยังคงไม่ขยับไปไหน ท่านอาจารย์ปู่เดี๋ยวข้าจะต้องเปลี่ยนชุดไปทำอาหารแล้ว อืมยังคงนั่งนิ่งไม่ขยับไปไหนด้วยท่าทีจริงจังอวินเจียวเริ่มรู้สึกมีบางอย่างแปลกๆอาจารย์ปู่ท่าน ยังมีธุระ ไม่มี งั้นยังอยู่ทำไมอวินเจียวนึกย้อนไปถึงบทสนทนาเมื่อกี้ก่อนจะเอ่ยถามหรือข้ามีคำถามอะไรผิดไป ไม่มี งั้นข้าเข้าใจอะไรผิด ไม่ใช่ งั้นข้าไม่ตั้งใจเรียน ไม่เป็น งั้นท่านยังนั่งอยู่ในห้องข้าทำไมเก๊กหล่อเหรือไงอวินเจียวปากกระตุกเล็กน้อยคิดไม่ออกว่าทำไมเขายังคงอยู่ที่นี่จ้องมองไปยังปรมาจารย์นี้ยังคงนั่งนิ่งยังเคร่งขรึมแล้วมองไปยังถ้วยอันว่างเปล่าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะในหัวปรากฏความคิดที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ขึ้นมาก่อนจะเอ่ยปากถามอาจารย์ปู่หรือว่าจะอยู่กินข้าวด้วยกันก่อน ได้เยี่ยวแวนวสาว่างขึ้นมาทันทีตอบอย่างไม่รีรออีกทั้งยังหยิบถ้วยบนโต๊ะส่งไปให้ อวินเจียว ที่แท้ก็รอกินข้าว บอกตั้งแต่แรกก็ได้ อวินเจียวรับถ้วยจากมือเขาด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนกำลังคิดจะพูดอะไรบางอย่าง ชายแก่ก็ผลักประตูวิ่งเข้ามาพร้อมพูดว่าเจ้าหนูกลางวันนี้กินอะเขายังพูดไม่ทันจบสายตาก็เหลือบไปเห็นเยี่ยวที่นั่งอยู่ที่โต๊ะก่อนจะเข่าอ่อนพรึบทรุดตัวลงไปคำพูดที่ยังพูดไม่จบก็สะดุดขึ้นมาทันทีอะอะอะ โอ้ท่านปรมาจารย์ของเขาปรากฏตัวอีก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 แล้ว ไปวิคิดว่าตัวเองต้องฝันอยู่เป็นแน่ชีวิตเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาท่านอาจารย์ปู่อยู่ที่สูงเกินเอื้อมสำหรับเขาปกติแล้วจะเป็นเพียงเรื่ององค์เล่าที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อตอนเด็กเท่านั้นทำให้เขารู้จักท่านเพียงแค่ป้ายบูชาที่เขียนว่าเทพเจ้ากว่างจี้แห่งชิงหยางที่ตั้งอยู่ชั้นบนสุดของเจดีย์เท่านั้น เขาไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับท่านอาจารย์ปู่มิหนำซ้ำยังกินทั้งสามมื้อไม่มีมื้อไหนขาดอีกต่างหาก แต่ก่อนเขาคิดว่าชื่อจริงของอาจารย์ปู่คือชิงหยางหรือไม่ก็กว่างจี้จนกระทั่งสามวันก่อนเขาถึงได้รู้ว่าชื่อจริงของท่านคือเยี่ยว สาเหตุที่เขารู้ก็เป็นเพราะเจ้าหนูบอกว่าผักในห้องครัวจะเน่าแล้วเลยทำผักดงออกมาสามขวดพวกเขาสามคนคนละขวดเพื่อเป็นการไม่หยิบผิดเลยแนะนำให้แปะชื่อของแต่ละคนไว้ ได้ยินอย่างนั้นท่านอาจารย์ปู่จึงได้ยกมือขึ้นสะบัดทีหนึ่งก่อนที่ยันม่วงแผ่นหนึ่งปรากฏและแปะเข้าไปที่ขวดที่ใหญ่ที่สุดเห็นเพียงแค่ยันนั้นมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่า เยี่ยว ไปวีที่ได้ขวดเล็กที่สุด ลูบคลำท้องที่กินไม่อิ่มมาหลายวันอืมต้องเป็นเพราะท่านอาจารย์ปู่ลงมาจากสวรรค์ครั้งแรกยังตื่นเต้นจึงมาปรากฏตัวบ่อยเป็นแน่สิ่งที่ทำให้เขาไม่เข้าใจอย่างเป็นที่สุดคือสวรรค์กับโลกมันอยู่ใกล้กันขนาดนี้เลยเหรอทำไมทุกครั้งที่ท่านโผล่มาดันเป็นเวลาที่พวกเขากำลังจะกินข้าวพอดี ใครบอกว่าท่านอยู่บนสวรรค์อวินเจียวเอ่ยแทรก ฮะหมายความว่ายังไงไปวิตะลึงท่านอาจารย์ปู่ไม่ได้สำเร็จเป็นเซียนไปแล้วเหรอไม่อยู่สวรรค์จะอยู่ที่ไหน ท่านไม่รู้เหรออวินเจียวชี้นิ้วไปที่เจดีย์สูงก่อนจะอธิบายท่านอยู่ในป้ายบูชาที่ชั้นบนของเจดีย์มาโดยตลอดไม่เช่นนั้นจะลอยออกมาจากตรงนั้นทุกครั้งเหรอ เจ้าหลอกข้าแน่ๆท่านอาจารย์ปู่ไม่ได้อยู่บนสวรรค์ท่านอยู่บนเจดีย์ท่านอยู่ตลอดงั้นนับสิบปีที่เขาอยู่ในสำนักนี้เขาต้องตาบอดแน่เลย อวินเจียวขี้เกียจสนใจคนที่แสดงสีหน้าเหลือเชื่อไม่รู้ว่าจินตนาการไปไกลถึงไหนอย่างชายแก่ถือกับข้าวหันหลังเดินเข้าห้องแน่นอนว่าต้องเห็นคนบางคนที่มาทันเวลากินข้าวทุกครั้งราวกับคำนวณเวลามาอยู่ที่โต๊ะแล้ว อีกทั้งยังช่วยจัดวางถ้วยและตะเกียบอย่างเงียบๆสีหน้าที่แสดงออกด้วยความจริงจังนั้นราวกับไม่ได้มากินข้าวแต่กำลังเข้าร่วมสัมมนาทางวิชาการอย่างใดอย่างนั้น วันนี้ไม่มีน้ำแกงกระดูกไก่อวินเจียวเอ่ย แววตาของคนบางคนมืดลงไปทันที อีกทั้งยังทำให้แสงขาวรอบตัวนั้นมืดลงไปด้วยสีหน้าที่จริงๆแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ดันทำให้นางรู้สึกได้ถึงความน้อยใจ แต่ว่ามีแกงเห็ดลองชิมไหมอวินเจียวอดไม่ได้ที่จะเอ่ยเสริม อีกฝ่ายถึงได้จ้องมองไปยังซุปที่เขาเพิ่งวางลงแล้วดมกลิ่นเบาๆแววตาที่มืดลงไปกลับสว่างขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่จะพยักหน้าอืมงั้นลองชิมหน่อยแล้วกันเขาตอบอย่างจริงจัง ราวกับนี่ข้าเห็นแก่หน้าของเจ้านะถึงได้ตัดสินใจกินอย่างนั้นอวินเจียวคนที่เป็นปรมาจารย์นี่แม้กระทั่งมาขอข้าวกินยังเย่อหยิ่งขนาดนี้ ศิษย์หลานข้าระวังอย่าหลงผิดตอนที่สิบห้าอวินเจียวตักน้ำแกงใส่ถ้วยใบหนึ่งยื่นออกไปให้คนที่ทำหน้าหยิ่งอยู่ตรงข้ามชายหนุ่มรับไปกินด้วยท่าทางที่สง่างามอยากจะกินสามถ้วยรวดเดียวไปเลย กลิ่นหอมของอาหารทำให้ไปวีดึงสติกลับมาได้เขากลับเข้าสู่โต๊ะด้วยความรวดเร็วปานสายฟ้ายื่นถ้วยของตัวเองไปให้อวินเจียวอย่างเคยชินหอมจังข้าก็เอาด้วยถ้วยหนึ่งตักเห็ดเยอะๆหน่อยความตกตะลึงหรือความเกรงขามอะไรล้วนลืมไปหมดสิ้นแม้แต่สายตาอันเยือกเย็นที่มองมาจากคนบางคนด้านข้างยังไม่อาจรับรู้ได้ ฮือซื่อบื้อ เยี่ยวเพิ่มความเร็วในการกินมากขึ้นอวินเจียวกลับไม่มีความสนใจในน้ำแกงมากเท่าไหร่ตักให้ทั้งสองคนเสร็จก็หยิบตะเกียบเพิ่งกินไปได้สองคำเหมือนกับคิดบางอย่างได้กระทันหันเอ่ยถามด้วยความสงสัยอาจารย์ปู่การฝึกฝนวิชาต้องนำเอาพลังลมปราณเข้าภายในร่างกายใช่หรือไม่แล้วถึงจะใช้คาถาได้ แน่นอน เยี่ยวยังไม่ทันตอบไปวีก็ชิงตอบขึ้นมาก่อนถ้าไม่นำพลังลมปราณเข้าร่างกายจะใช้มันได้อย่างไรไม่ว่าวิชาใดก็ต้องใช้พลังลมปราณเป็นพื้นฐาน อ๋ออวินเจียวสีหน้าไม่เปลี่ยนแต่คิ้วขมวดเข้าหากันเล็กน้อยพร้อมเอ่ยหากชักนำพลังลมปราณแล้วยังไม่เข้าไปจะทำยังไง อะไรชักนำไม่ไปวิชะงักท่าที่กำลังจะกินน้ำแกงเหมือนกับนึกอะไรขึ้นได้ตาเบิกโตมองไปยังนางเจ้าเจ้ายังไม่เริ่มฝึกเข้าทางเต๋าอีกเหรอ การชักนำพลังลมปราณเข้าร่างกายเป็นขั้นแรกของการฝึกฝนตอนนั้นกว่าเขาจะทำได้ก็ใช้เวลาไปหลายเดือน อีกทั้งยังต้องอาศัยความช่วยเหลือจากอาจารย์ถึงจะทำได้แต่ว่าเจ้าหนูเป็นผู้มีพรสวรรค์ไม่มีทางที่นานขนาดนี้จะยังทำไม่ได้อาจารย์ปู่มากินข้าวด้วยกว่าครึ่งเดือนแล้ว อืมชักนำไม่ได้อวินเจียวพยักหน้านางลองทำตามในตำราหลายครั้งตอนแรกนึกว่าวิธีการของตนเองมีปัญหาแต่พอลองความเป็นไปได้ทุกอย่างแล้วกลับพบว่าไม่ใช่อย่างนั้นไม่ว่านางจะทำอย่างไรแสงจากพลังพวกนั้นพอเข้าใกล้ตัวนางก็สลายหายไปราวกับข้ามีปฏิกิริยาต่อต้านพลังลมปราณ เป็นไปได้อย่างไรชายแก่สีหน้าไม่เชื่อ เจ้าไม่ใช่ผีสางหรือปีศาจพลังลมปราณจะต่อต้านเจ้าได้อย่างไรพูดจบก็มองไปทางอาจารย์ปู่ที่ตั้งใจกินน้ำแกงด้วยสายตาที่ไม่ค่อยแน่ใจ เยี่ยวเงยหน้ามองไปยังศิษย์หลานทั้งสองคนคิ้วขมวดราวกับไม่พอใจเล็กน้อยนิสัยเสียที่คุยกันเรื่องฝึกฝนตอนกินข้าวแบบนี้ต้องปรับปรุง ยื่นมือมาเขาเอ่ยด้วยเสียงทุ้มเห็นอวินเจียวยื่นมือออกมาถึงจะมือหนึ่งจับถ้วยน้ำแกงที่กำลังจะกินหมดของตนเองมือหนึ่งจับไปที่เส้นชีพจรของอีกฝ่ายนาทีถัดมาอวินเจียวก็รู้สึกถึงพลังที่คุ้นเคยวิ่งเข้าสู่ร่างกายแต่ครั้งก่อนเข้าทางหว่างคิ้วคราวนี้เข้าทางแขนพลังกลุ่มนั้นกำลังไหลเวียนในร่างกายนางอย่างรวดเร็ว เอ๊ะสักพักเยี่ยวถึงหันมองอวินเจียวด้วยความสงสัยเจ้าไม่มีเส้นชีพจรเสวียน อะไรนะอวินเจียวยังไม่ทันถามว่าอะไรคือเส้นชีพจรเสวียนทางไปอวิกลับรีบลุกขึ้นยืนด้วยใบหน้าตื่นตกใจเป็นไปไม่ได้ในโลกนี้ไม่มีคนที่ไม่มีเส้นชีพจรเสวียนจริงสิ นางใช้ยันม่วงได้จะไม่มีเส้นชีพจรเสวียนได้อย่างไร เยี่ยวนคิ้วขมวดหนักขึ้นเส้นชีพจรเสวียนเป็นพื้นฐานของการฝึกฝน พลังลมปราณบนโลกจะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้โดยผ่านเส้นชีพจรเสวียนเท่านั้นแต่เขาดูไม่ผิดแน่ศิษย์หลานคนนี้ไม่มีเส้นชีพจรเสวียนครั้งที่แล้วเขาส่งพลังเข้าร่างกายของนางตอนที่ไขปัญหา โดยหลักแล้วมีพลังนี้นางน่าจะเข้าถึงทางเต๋าได้ง่ายมากขึ้นถึงจะถูกแต่ตอนนี้กลับหายไปอย่างไม่เหลือร่องรอยที่นางพูดก็ไม่ผิด ร่างกายของนางต่อต้านพลังจริงๆทันใดนั้นทั้งสองคนมองไปยังอวินเจียวด้วยสายตาประหลาดน่าสงสารเป็นครั้งแรกที่ได้ยินว่ามีคนไม่มีเส้นชีพจรเสวียน อวินเจียวสายตาที่มองราวกับนางเป็นคนพิการนี่มันอะไร นางถอนหายใจเฮือกหนึ่งกลับกันกับทั้งสองคนที่ตกตะลึงนางยอมรับได้อย่างเรียบเฉยเดิมทีนางก็ไม่ใช่คนของโลกใบนี้อยู่แล้วร่างกายมีความแตกต่างจากคนทั่วไปก็เป็นเรื่องปกติอีกทั้งนางก็พอจะเดาได้ว่าทำไมนางถึงชักนำพลังเข้าร่างกายไม่ได้แท้จริงแล้วก็คงไม่พ้นระบบภูมิคุ้มกันอันยิ่งใหญ่ในร่างกายนางกำลังทำงานต่อต้านเชื้อโรคพลังที่บุกรุกเข้าร่างกายเท่านั้นเอง ในหัวของนางนึกย้อนไปถึงหลักการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก่อนจะหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่ง เช่นนั้นก็หมายความว่าข้าไม่สามารถฝึกฝนทางเต๋าได้ใช่ไหม ทั้งสองคงอึ้งคิดอย่างตั้งใจตามหลักแล้วคนที่ไม่มีเส้นชีพจรเสวียนไม่สามารถนำพลังเข้าร่างกายได้นำพลังเข้าร่างกายไม่ได้ก็ไม่สามารถฝึกฝนได้ฝึกฝนไม่ได้นางก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ภายในอารามไม่อยู่ในอารามพวกเขาก็ไม่มีอาหารอร่อยกิน ทั้งสองมองหน้ากันก่อนสีหน้าจะเปลี่ยนไปพร้อมกันสายตามองไปที่โต๊ะกินข้าวอย่างอดไม่ได้ก่อนจะตอบด้วยความมั่นใจอย่างพร้อมเพรียง ได้ ต้องได้ เยี่ยวยวนเอ่ยด้วยความจริงจังทางแห่งเต๋ามีมากมายไม่มีเส้นชีพจรเสวียนใช่ว่าจะฝึกไม่ได้อย่างมากเขาก็สร้างเส้นใหม่ให้นางเท่านั้นกว่าจะรับศิษย์หลานที่ถูกชะตาได้จะปล่อยให้หนีไปไม่ได้เชียว ใช่ไปวีพยักหน้าอย่างแรงมีอาจารย์ปู่อยู่ไม่มีเส้นเชียพจรเสวียนก็ไม่เป็นอะไรเจ้าอาศัยอยู่ในอารามได้อย่างสบายใจอย่างมากก็แค่ไม่เข้าทางแห่งเต๋าด้วยพลังลมปราณ ทั้งสองคนพูดโน้มน้าวไปถึงประโยชน์ต่างๆของการไม่มีเส้นชีพจรเสวียน ประโยชน์ของเส้นชีพจรเสวียนก็เพียงแค่เป็นตัวชักนำพลังเท่านั้นไม่มีประโยชน์อื่นใด ไม่ใช่สิ่งจำเป็น ใช่เส้นชีพจรเสวียนอะไรไม่มีประโยชน์แม้แต่น้อยดูข้าสิมีเส้นชีพจรเสวียนฝึกฝนเป็นเวลานานหลายสิบปี ก็ยังทำได้แค่วาดยัน ซึมซับได้ยังไม่เท่าเจ้าที่อ่านแค่ห้าวันเลย วิชาบนโลกใบนี้แบ่งออกเป็นยาอาวุธยันรักษา นอกจากคาถาแล้วอย่างอื่นไม่จำเป็นต้องชักนำพลังเข้าร่างกาย ใช่แล้วเจ้าดูข้าสิไม่มีพลังลมปราณแต่ก็วาดยันได้การฝึกฝนอยู่ที่ใจหากจิตใจซึมซับอย่างถ่องแท้ เจ้าก็จะเข้าถึงทางเต๋าได้ ใช่แล้วเจ้าอยู่ที่นี่เถอะ เจ้าฉลาดเช่นนี้จะมีเส้นชีพจรเสวียนหรือไม่ไม่สำคัญ ผู้มีเส้นชีพจรเสวียนล้วนเป็นผู้โง่เขลา อาจารย์ปู่พูดถูก อวินเจียวคนเราถ้าร้อนตัวขึ้นมาแม้กระทั่งตัวเองยังด่าหรืออีกอย่างนางพูดเมื่อไหร่ว่าจะไป ในเสวียนเหมือนมีคนฝึกฝนด้านการรักษาคิดถึงคำพูดของอาจารย์ปู่ที่มีความเกี่ยวกับความชำนาญของนางก็รู้สึกสนใจขึ้นมาทันที มีสิไปวิแววตาฉายแววพราวๆนึกขึ้นได้ว่าเจ้าหนูเป็นหมอมาก่อนรีบพยักหน้าคนในเสวียนเหมือนอย่างพวกเราล้วนปราบมารขจัดสิ่งชั่วร้ายเป็นหน้าที่ของตน บางครั้งอาจบาดเจ็บจากการถูกสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ทำร้ายหมอธรรมดาก็คงรักษาไม่ได้ต้องอาศัยหมอที่รักษาพลังลมปราณเท่านั้น แต่ว่าภายในเสวียนเหมือนหมอที่รักษาพลังลมปราณมีน้อยมาก เพราะว่าเมื่อเทียบกับผู้ฝึกฝนทางเต๋าทั่วไปแล้วหมอรักษาพลังลมปราณไม่เพียงแต่ต้องเข้าใจถึงวิธีทางแห่งเต๋าอย่างถ่องแท้ยังต้องมีวิชาการรักษาขั้นสูงอีกด้วย เจ้าก็เป็นหมอไม่ใช่เหรอมีพื้นฐานทางการรักษาต้องฝึกได้เร็วมากเป็นแน่เห็นนางมีความสนใจเขาก็รีบพูดต่อในอารามถึงแม้จะไม่มีตำราทางด้านการรักษาแต่แต่อาจารย์ปู่ต้องสอนเจ้าได้แน่เขารีบหันไปมองคนด้านข้าง เยี่ยวก็พยักหน้าตอบรับได้พูดจบก็ท่องคาถาพรึบตำราหลายเล่มวางอยู่บนโต๊ะ พอหรือไม่ถ้าไม่พอข้ายังมีนะ อวินเจียวอาจารย์ปู่แต่ก่อนเป็นคนขายหนังสือหรือเปล่า ไปวิลำเอียงต่อหน้าต่อตาเลยอย่างน้อยก็เหลือไว้ให้เขาเล่มหนึ่งไหม